โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิว Dx Ohger Crownlance ซึ่งนี่ก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้สำหรับอัพเป็นร่างขั้นต่อไปของคุวากาตะโอเจอร์ซึ่งเมื่อตัวคุวากาตะโอเจอร์ได้นำเอามงกุฎที่ติดอยู่ตรงหอกมาสวมเข้าที่หัวของเขาเขาก็จะอัพเปลี่ยนเป็นร่างสีทองอร่ามกลายเป็นราชาผู้เจิดจรัสอย่าง King Kuwagata Ohger ได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับเจ้าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยจะมีลูกเล่นแสงสีและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างก็ลองไปติดตามชมกันได้เลยฮะ สำหรับสิ่งที่เราจะได้มาภายในกล่องนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ Ohger Crownlance หนึ่งชิ้นซึ่งก็จะมีเพียงแค่ชิ้นเดียวโดดๆนะฮะแต่ว่าในส่วนของชิ้นเดียวนั้นเนี่ยมันสามารถแยกออกมาเป็นของเล่นสองชิ้นได้นั่นเองอันดับแรกเนี่ยผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าตัว Lance หรือว่าตัวหอกมันไม่ได้มีเสียงแสงสีอะไรเลยนะครับผมก็คือจะเป็นเพียงแค่แท่งพลาสติกธรรมดาธรรมดาที่มีเพียงตัวไกหรือว่าตัวปุ่มกดเอาไว้ให้เสียงของตัวมงกุฎเนี่ยมันทำงานได้นั่นเองนะฮะและนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธของขบวนการห้าสีนะฮะที่มีความยาวที่แบบว่าจับแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมาะมือมันดูเข้ามือมันดูเป็นอาวุธที่สมกับเป็นอาวุธจริงๆนะฮะเพราะว่ามันมาพร้อมกับขนาดที่มีความยาวถึงห้าร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรเมื่อหากว่าเราเอาไปเทียบกับตัวดาบราชาอย่างโอเจอร์คาริเบอร์แล้วเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าเจ้าตัวหอกเล่มนี้มันมีความยาวที่มากกว่าตัวของโอเจอร์คาริเบอร์อยู่ประมาณนึงเลยนั่นเองนะครับผมตัว lance นี้นะครับผมก็จะมีโทนสีที่เป็นสีแดงตัดกับสีดำและด้วยความที่มันไม่ได้มีกลไกอะไรอยู่ข้างในเลยนะฮะก็เลยทำให้เจ้าตัวทวนหรือว่าหอกนี้เนี่ยมีความเบาอยู่พอสมควรเลยลำตัวของเจ้าตัว lance นี้นะครับผมก็จะมีลำตัวเป็นพลาสติกธรรมดาธรรมดาแล้วก็ในส่วนของปลายหอกนี้เนี่ยก็น่าจะการการเกิดอุบัติเหตุในกรณีที่เด็กเอาไปใช้เล่นฟาดกันหรือเอาไปแทงกันนะฮะตัวปลายของหอกเนี่ยก็เลยจะมาในส่วนของวัสดุที่เป็นยางนั่นเองนะฮะตัดภาพมาที่หัวใจสำคัญของเจ้าตัว Dx Ohger Crownlance นั่นก็คือในส่วนของตัวมงกุฎนะฮะเพราะว่าตัว Lance มันไม่ได้มีลูกเล่นกลไกลำโพงอะไรอยู่เลยทำให้ลูกเล่นทั้งหมดของตัวของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันมาลงอยู่ที่เจ้าตัวมงกุฎของราชาแทนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแสงไฟ แอล อี ดี ลำโพงที่ใส่ถ่านเสียงแปลงร่างเสียงใช้ท่าไม้ตายเสียงรวมร่างหุ่นยนต์อะไรต่างๆนานามันจะอยู่ที่ตัวของมงกุฎชิ้นนี้เพียงชิ้นเดียวเลยนั่นเองนะฮะสำหรับการดีไซน์ของเจ้าตัวมงกุฎชิ้นนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดูสวยงามอยู่ในระดับหนึ่งเลยโทนสีหลักของมันเนี่ยก็จะมาในส่วนของสีเหลืองทองซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าหากว่าเราเอาไปโมให้มันเป็นแบบสีทองอร่ามนี้น่าจะดูสวยงามอลังการอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะตัว detail หรือว่าเจ้าตัวลวดลายของตัวมงกุฎนี้นะฮะก็จะให้อารมณ์เป็นเหมือนแบบเป็นเครื่องจักรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันก็จะแบบมีสายระยงระยางนู่นนี่นั่นเดินลวดลายเอาไว้ทั่วตัวมงกุฎเลยแล้วก็ตรงตัวมงกุฎเนี่ยมันก็จะมีตัวเพชรหรือว่าอัญมณีแต่ติดเอาไว้รอบด้านซึ่งตัวอัญมณีพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีสีที่ต่างกันออกไปซึ่งสีพวกนั้นก็จะเป็นสีประจำตัวของขบวนการคิงโอเจอร์แต่ละคนนั่นเองสำหรับตัวมงกุฎนี้นะฮะก็ แม้ว่ามันจะเป็นตัวมงกุฎนะครับผมแต่ว่าด้านล่างด้านใต้ของฐานมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกแบบมาให้เอาไว้ใช้สวมหัวจริงๆเพราะมันไม่ได้มีตัวล็อกที่เอาไว้ใช้สำหรับให้ใส่ได้ถาวรเหมือนกับหมวกเราสามารถเอาไปวางไว้บนหัวได้ก็จริงนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะแบบร่วงลงมาจากหัวเราได้หากว่าเราขยับเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆนั่นเองนะครับผมตัวอัญมณีสีแดงนะฮะจะเป็นเพียงอัญมณีสีเดียวที่จะมีปุ่มกดที่เอาไว้ใช้เล่นเสียงในการแปลงร่างรวมไปถึงเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆให้เราได้มาเล่นสนุกกันส่วนอัญมณีสีอื่นๆเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ของประดับก็กดไปก็ไม่ได้มีเสียงอะไรโผล่มาเป็นพิเศษนะฮะข้างบนของตัวอัญมณีสีเหลืองเนี่ยนะฮะก็จะมีช่องลำโพงเล็กๆแอบเนียนซ่อนอยู่ตรงด้านบนของอัญมณีสีขาวนะครับผมมันจะมีปุ่มกดเนียนๆซ่อนอยู่เหมือนกันในส่วนของตัวปุ่มกดนี้เนี่ยมันจะเป็นปุ่มปลดล็อกนะฮะกรณีที่แบบว่าเราเอาเจ้าตัวมงกุฎนี้ไปติดตั้งเข้ากับตัว lance และพอตอนที่เราอยากจะดึงเจ้าตัวมงกุฎนี้ออกมาเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องกดเจ้าปุ่มที่อยู่ข้างบนของอัญมณีสีขาวนี้ก่อนนะถึงจะดึงเจ้าตัวมงกุฎนี้ออกมาจากตัว lance ได้ซึ่งสำหรับเจ้าตัวฐานที่เจ้าของเล่นชิ้นนี้ใช้เนี่ยก็จะเป็นฐานกระดุม แอล อาร์ สี่ สี่ทั้งหมดสองก้อนซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องขอบอกเลยว่าแม้ว่ามันจะใช้ฐานน้อยแต่ลูกเล่นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆที่เขาได้ใส่มาเนี่ยจัดเต็มแน่นอนฮะ
King Kuwagata Ohger!
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ Dx Ohger Crownlance เล่มนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนะก็ต้องขอบอกเลยว่าตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่น่าเก็บนะฮะอาจจะแบบปล่อยข้ามไปเลยแต่พอผมได้ไปดูรีวิวจริงๆถึงกับตกใจเพราะว่าตัวลูกเล่นเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆที่เขาใส่มาให้ในตัวของ Ohger Crownlance นี้เนี่ยมันทำออกมาได้ดูจัดหนักจัดเต็มดูคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าตัว DX ดาบของคุโมโนะสเรเยอร์อยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงที่ใช้ในการแปลงร่างเสียงเอฟเฟกต์ในการใช้ท่าไม้ตายของตัวแมลงต่างๆรวมไปถึงเสียงการรวมร่างของหุ่นยนต์อีกสามรูปแบบผมก็ขอบอกได้เลยว่าเป็นของเล่นของกระบวนการ King Ohger อีกชิ้นหนึ่งที่ทำออกมาได้ดูเล่นสนุกน่าสนใจ พอสมควรเลยนั่นเองนะฮะ และที่ผมชอบเป็นพิเศษนะฮะก็คือเสียงในการรวมร่างของหุ่นอย่าง God King Ohger ผมชอบเสียงในการที่แบบมันมีการร้องเป็นเพลงออกมา แล้วก็เป็นเพลงแบบแรปแรปชื่อของแมลงหรือว่าชูก็อตตัวต่างๆ ออกมาจนครบหมดทุกตัว ซึ่งพอฟังแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยใช้ได้นะครับผม พอเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็แบบชอบเลยนะฮะ หลงรักเจ้าตัว Dx Ohger Crownlance นี่พอสมควรเลย แล้วอย่างอื่นๆที่ผมชอบนะฮะก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวไซส์ความยาวของตัว lance หรือว่าตัวหอกนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปว่ามันมีขนาดที่แบบยาวพอสมควร แล้วก็ด้วยในความยาวนั้นเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่ามันแบบมันไม่น่าเป็นแบบของเล่นที่แบบวางขายตามแผนปกตินะฮะตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบพวกงานพรีบันไดอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า ไม่คิดไม่ฝันนะฮะว่าเราจะเจอของเล่นที่แบบไซส์แบบเหมาะมือขนาดนี้นะฮะมันดูสมกับเป็นอาวุธจริง ๆ อยู่ในระดับหนึ่งเลยนั่นเอง แต่ก็น่าเสียดายอยู่จุดหนึ่งนะฮะก็คือในส่วนของตัวอัญมณีบนมงกุฎเนี่ยมันมีไฟ แอล อี ดี เพียงแค่ตัวของสีแดงเพียงสีเดียวเท่านั้น ผมรู้สึกว่าถ้าเขาทำให้เจ้าตัวอัญมณีทั้งหมด หก เม็ดเนี่ยมันมีไฟ แอล อี ดี แบบส่องประกายพร้อมกันตอนเล่นเสียงแปลงร่าง เสียงใช้ท่าไม้ตายของชูก็อตตัวต่างๆ หรือว่าเสียงในการรวมร่างของหุ่นยนต์คิงโอเจอร์เนี่ยผมว่าถ้าเขาทำให้ทั้ง หก เม็ดมันเป็นแบบนั้นได้ ผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบดูสวยแล้วก็ดูอลังการกว่านี้นะฮะให้ผมแบบได้ให้คะแนนไปเนี่ยผมก็น่าจะตัดคะแนนในส่วนของที่แบบอัญมณีทั้ง หก เม็ดเนี่ยมันมีไฟ แอล อี ดี ไม่ครบนะมีเพียงแค่สีแดงแค่สีเดียวแค่นั้นจริงๆนะครับผมก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดู ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกัน เอาไว้เจอกันจ้า